เฮียนอนุบาลสามปีเฮียนปรมห้าปีเฮียนมันธยมเจ็ดปีเฮียนปริญญาตรีสี่ปีรวมเป็นสิบเก้าปีออกมาแล้วเตะฟุน้นเฮียนไปเพื่ออย่างค่อยว่าเป็นความคิดที่ถอยหลังบมเมนอยู่บนเก้าเลยถอยหลังคนที่จบปริญญาตรีค่อยว่าบอกว่าเบบนนี้ คันธาเจ้าจบปริญญาติีเจ้ายังเว้าแบบนี้ยังตั้งคำถามแบบนี้ใครว่าเจ้าบสมควรเฮียนตั้งแต่ปฐมแล้วเฮียนจังใดเจ้ากับบอบอฮอดใส่เป็นอย่างเจ้าเฮียนแล้วเจ้าต้องไปเฮ็ดเวียงน้ําไผ่ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นอย่างเจ้าเฮียนแล้วเจ้าต้องไปกินเงินเดือนคนอื่นถ้าเจ้าเก่งนะเจ้าเฮียนดีนะเจ้าตั้งใจแท้ๆนะ เจ้าเฮ็ดแท่น่ะเจ้าประจำเป็นต้องไปกินเงินเดือนไผเจ้าเฮ็ดเองก็ได้ทามาค้าขายเฮียนหูเอาค่อยคิดว่าจังสันไหนคันท่าเจ้าคิดว่าเออเฮียนจบแล้วไปสมัครเวียกบอได้บอนไดเป็นเจ้าเป็นนายกับคนอื่นเป็นเมิดแล้วเฮาบ่มีเส้นบ่มีสายบบเฮียนเป็นความคิดที่ผิดค่อยไปยักให้ว้าจังสัน คนเฮาหนี่เฮียนแต่ละระดับระดับนี่มันมีความหมายมันมีความสลาบบางทีความหู้ของเจ้าบร,ริชายโดยก่งแต่ว่ามันใสทางอ้อมเฮียนทัละดีแล้วคันท่าบอดีเพ่นกับบเฮ็ดหงเฮียนถามเจ้าเบิ้งที่เจ้าหู้อ่านหู้เขียนหู้ขีร่รถ หงยางเปนเจ้าได้เฮียนบอกเจ้าต้องพานกันเฮียนมาล้วนๆเจ้าสิเฮ็ดข้าเฮ็ดไขยเจ้าก็เฮียนเอ๋าเฮียนน้ำคนอื่นเฮียนกับคนอ้อมข้างเจ้าสิเฮ็ดอาหารเจ้ากับเฮียนเฮ็ดอาหารเจ้าเฮียนอ่ะเจ้าสลาดขึ้นบริ้เสียหายอย่างเจ้าเฮียนลดถ้าจะมีเงื่อนไขเจ้ามีเงื่อนไขสามารถเฮียนได้ั่น่ะเจ้าบริทุกได้ยากเกินไปั่นะเจ้าเฮียนลด แล้วเจ้าจะโเว้าว่าเฮียนไปเพื่อเนี่ยหลังจากเจ้าจบแล้วเจ้าโเว้าคนที่โบจบเท่านั้นแหละที่ว้าแบบนี้พวกขี้ค้านจังได้มันกับโบจบเพราะว่ามีแนวคิดด้านลบตลอดดิเฮียนไปเพื่อยังตั้งคำถามให้ตัวเองเฮียนไปเพื่อนยัง,ต,ง,ต,ง,ยยงตลอดเฮียนจะกับโบมีความสุขฮิบออกกาถทายเจ้าจคิดนั่นนั้นว่า,าเฮียนฝากไว้พี่น้อง การเฮียนเฮียนด้วยตัวเองเหรือเฮียนอยู่หงเฮียนเฮียนอยู่ใส่ก็แล้วแต่แมนดีทั้งนั้นถ้าบอดีเพิ่นกับ,บโบช่งเสริมการเฮียนดียืนยันอ่ะเดี๋ยวมาต่อ,ขอเขาไมนี้แปนํากันเนาะแม่นี่พ่นเมนว่าอ้าองขอปรึกษาแดอาซีบทหารซูมนี่ควรสู่ต่อหรือออกมาแล้วไปแต่เอาดาบหนาขอมาอรจัดให้ตรงๆเด้อกูคนตรงเนาะค่อ,ะคอยเป็นคนที่อยู่ทางกลาง่เขาว้่างไฟใดไฟหนึ่งเน้อเอาความคิดพื้นฐานเนาะ ของคนที่เข้าไปเป็นทหารหรือไปเป็นตำรวจไปเฮ็ดหลายๆอาชีพนี่นะที่มกักจะเข้ากันนี่นะหลายคนอยากให้ลูกหลานไปเฮ็ุพวกนี้นะเจ้าต้องเบิ่งก่อนว่าเจ้าเข้าไปเนาะจุดประสงค์เจ้าเป็นอย่างหลายๆคนเข้าไปจุดประสงค์เดียวกันอยากเป็นนายอ่าเราอยากเป็นนายนึน่งกลมกล่องมีเจ้าคนโอ้โหคนเต็มท่ากันแต่ะละปีคนอยากเข้าอยากเข้าเต็มไปเบิดตเนาะด้านนายมันมีได้จากคนแม่งนายมีได้คนเดียวฉะนั้นมึงตั้งคำถามก่อนมึงมีโอกาสาเป็นนายหลายซ้ำด้ว อันดับแรกว่าเรื่องความสามารถอความสามารถมีบอทักษะได้เก่งบอหลังจากนั้นก็นมาว่าเรื่องเขาเปียกเส้นใยเนาะอ่ามึงเป็นเขาเปียกเส้นใยบ่หรือมึงเป็นเส้นข้าวปุ้นหรือมึงเป็นเส้นร้อนเนาะอ่าถ้าว่าเส้นร้อนมึงเป็นยังบม่มีมึงบ่มีเส้นแม้ย่างเลยเนาะมึงแบบเขาเปียกมึงกับบริกินเส้นร้อนกับบ่ได้เส้นยางกับบ่ได้คืดไหมเนาะอย่าเพ้อฝันไปวันๆเนาะเข้าใจตี้สิ่งที่ว่าว วันนี้มาเบิิงทางเงินเดือนเนาะอ่ามาเบิงิงเบรงว่าเฮาเข้าไปนี่เฮามีสวัสดิการอย่างแน่ที่เขาเจ้าให้เฮาถ้าสวัสดิการโอเคมีเงินเดือนที่โอเคตอบโจทย์เฮาได้อยากอยู่กับบ่เสียาหายแต่ทางเงินเดือนกับน,น้อยสวัสดิการกับบ่ได้เรื่องมึงอยู่ต่อเห็น,นยังอุทามมึงดูมึงแต่อึดแต่ยากอาีพปนั้นหัะค่อยอยากถามเนาะเท่านี้เนะาะมันม่ค่อยถามตัวเองบ่ต้องถามค่อยบ่ต้องให้ใครมาตอบคิดเอาเองเนาะ กูสิกินเขาเปียกเส้นกูกับบมีเส้นอย่างกูบ,บุมีเลยกูสดได้แต่น้ําแกงเอาตอนกับบมีเห็บกินอีกแล้วบัดมาเบิงเนาะเงินเดือนกับบัได้โอ้ตายเงินเดือนกันหน่อยเอาสวัสดีการกาัมึงอยู่ต่อเห็นอย่างเอาไอ้ยแต่เฮาออกมาเฮาชิบหู้สิเอายังกินนะเฮาควยบักควยเป็นอย่างกูจังแดงสิมึงเหี่ยวไปเบิงแต่ละคนที่เขาทํามาหากินนะ เริ่มต้นเขาก็บบูฮู้เขากันแต่เขามีใจที่ออกมาเหตุออกมาลองผิดลองถูกออกมาซอกออกมา,มาหามึงไม่นี่ฮู้ว,ว่าทางที่เดินมันเป็นไปบ่ได้มึงแม่งนางบอลเกา่าหวังว่าโอ้ยกูสีขึ้นเป็นนายแทนที่แม่งมึงอยู่ทุม,มนี้เงินเก็บมึงบ่มีเผลอเผอมึงต้องขอพอขอเม่ไส้ไปตืมแต่ละเดือนไปรบกวนพี่น้องโอนเงินให้ไส้คิดเนาะคิดเนาะบบสลาดหลายก็สลาดน้อยนึงซะเนาะเห็ุอย่างน่ะคิดเนาะ คันบอยากฟังสิ่งที่ข่อยเว่าปิดคลิปไปจะถ้าข่อยเว้ามันตรงไอ้เนาะตรงจากใจ่อยเลยมีบอเนาะมีโอกาสบโได้ขึ้นเป็นนายถ้าบบมีเนาะมึงออกมาซ่องหาเงินนะส่วนมึงสิได้ขึ้นเป็นนายเนาะพอดีมึงหาเงินมึงเสพบสุกได้จากปีแล้วเนาะนี่นี่นี่คดน,น,น,น้อยหนึ่งเนาะบ่ต้องสลาดเป็นด็อกเตอร์คดได้เรื่องสมนีจะกตัวตัวเอง ความจริงเป็นสิ่งที่บ่ตายแต่าเว่าไรพ่อจิตายด้วยความจริงคนล่าตายนอนเกียดสลายคนล่าสมัยเก่าห่วโบราณอยากให้ลูกเรียนจบสูงจบมาเฮ็ดไล่เฮ็ดกายมีเงินดำเงินเดือนใสเกือบขัดมันจนคอบ่อายหมูเลยบกคิดเลยว่าเงินเดือนล้านไปมันบกุ้มกินมีครอบครัวหนึ่งมีนาสามลายขายได้ร้อยห้าสิบล้านให้ลูกเรียนปริญญาตีห้าปีเงินร้อยห้าสิบล้านเม็ดจบมาไปเฮ็ดเวียกได้ไปยืมเงินเข่า,ขาเฮ็ดเวียกเงินเดือนบกุ้มกินออกจะไม่เฮ็ดนานะขายนาะแล้วเศร้านาตัวเองเฮ็ดสุดท้ายบ่เหลือยอย่างหาเงินใจหนียว เพ็ดเวี้ยคเงินเดือนล้านไปใส่ขัดมันอย่างตลาดเห็นมูสไปเฮียนรุ่นเดียวกันเขานั่งขายพักอยู่ตลาดกูได้ใส่ขัดมันมึงได้มานั่งขายพักอยู่ตลาดนี่วะกระจดูทูกเขาอีกบางคนพอไปบอลจอดรถปึ๊บตัวเองขึ้นรถจักรเขาขึ้นรถรีโบตาค้างสีเอาเงินร้อยปลายล้านมาลงทุนเสร็จไปประกาศมาแขยนฟานไปนั่งขายพักอยู่ตลาดดีกว่าถ้าหากว่าเจ้าเฮียนบอกเกงอหลี บอได้เข้าห้องเฮียนด้วยความสามารถของตัวเองบอได้เข้าด้วยทุนสนับสนุนที่ไปจ้างเข้าเงียนนะนะเอาเงินมาลงทืงนเป็นนายตัวเองดีกว่าขอชิบอกใหโรถอันนี้ก็เห็นมาหลายแล้วเนาะแต่กบุประมาทเงินเดือนล้านไปบางคนประหยัดหาอาชีพเสริมก็อยู่ได้เนาะแต่บางคนส่วนใหญ่ตายย้อนเกียรเนาะตายย้อนเกียร์กูใส่คัดมันนะกูสิไปเห็ดอาชีพเสริมเนี่ยกูไปเกียดก,กับก่อนบอกไปตัดฟื้นบอกไปเผาท่านกูก็อายเขาย่าอดเอาประหยัดเอา ออกเงนินไปปานเทวด,ดากับคืนมาต้มมีแต่สังเกตุออมึงไม่ค่าไหมเขาเบื่ออยู่อีกกินเนาะถ้าหากว่าเขาบอรวยเขากระเจาบทุกเป็นแม่ค่านะ่ะลายหับมันจะสูงกว่าลายได้ประจําอยู่แล้วเนาะบางมือได้หลายบางมือบุไปก็ได้สเรียแล้วคันเจ้าบได้ขายอีรี่นะยังขี้ไร่คันทีขายเนยเล็กเนๆๆ้อยเดือนหนึ่งสองสามล้านนะไก่เงินเดือนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ม่นบั